รถแฮชแบ็กห้าประตูสายประหยัดน้ำมันนะครับ มาพร้อมขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด กับเจ้าคันนี้เลยครับ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Entry เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้บอกเลยว่าถ้าออกป้ายแดงราคาเกือบล้านนะครับ แต่มาที่กอริลลาคาร์ประหยัดไปกว่า สี่แสน บาทนะครับ คันนี้นะครับออกแบบมาให้เป็นทรง ห้า ประตูแฮชแบ็กนะครับ แต่ว่าทรงดีไซน์นะครับดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับ เดี๋ยวเบนพาไปดูว่าคันนี้นะครับให้ออปชันมาแบบจัดเต็มแน่น ๆ เลยนะครับ และภายในห้องโดยสารก็กว้างขวางนะครับ สะดวกสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับพวงมาลัยนะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับแอร์แบบปรับออโต้แล้วก็นะครับมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮด้วยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าราคาสุดพิเศษเลยนะครับเบนซ์ให้ไปเลยคันนี้นะครับ ราคาที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนตลอดอายุสัญญา หมื่น นิดๆเท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ออกรถกับเบนซ์วันนี้ผ่อนอีกทีเมษายนเลยนะครับ และลูกค้าสบายใจได้เลยว่าคันนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้อย่างแน่นอน เพราะรถทุกคันที่กอริลลาคาร์ของเรานะครับ ได้รับการตรวจ Good Inspection มากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดเพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 นะครับ หรือใครสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลย วันนี้เบนต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกอริลลาคาร์รักรถ รักคุณ สวัสดีครับ